สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆ แล้วก็ผู้ปกครองชั้นอนุบาล2นะคะ วันนี้นะคะเป็นวันที่ 3 แล้วนะคะ ที่เราจะมาเรียนหน่วยตัวเรากันนะคะ วันนี้พิเศษเลยค่ะ เด็กๆ จะได้เรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษ เด็กๆ จำได้ไหมคะว่าที่โรงเรียนเด็กๆ เรียนภาษาอังกฤษกับใครคะ เก่งมากๆ เลยค่ะ บางคนตอบได้ใช่ไหมคะ กับครูอวยพร วันนี้นะคะครูวาจะให้เด็กๆ เรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับอวัยวะต่างๆ ในร่างกายนะคะ กับครูอวยพร พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับครูอวยพรเลยค่ะ
Good morning, children. Today we have a lesson, parts of body. Okay. วันนี้นะคะเด็กๆเรามาทบทวนคำศัพท์เกี่ยวกับอวัยวะร่างกายนะคะ เป็นภาษาอังกฤษที่เด็กๆเคยเรียนมาแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็เด็กๆก็ร้องเพลงกันได้ทุกคนอยู่แล้วอ่ะเพลงที่เราเคยร้องใช่ไหมคะอ่ะครูขึ้น title ไว้ก่อนนะ Head, shoulder, knee and toe, knee and toe. โอเค Can you remember? จำได้ไหมลูก วันนี้นะคะครูก็มาขอทบทวนคำศัพท์ง่ายๆนะคะ ขอทบทวนคำศัพท์ง่ายๆ เดี๋ยวเราค่อยมาเรียนเต็มรูปแบบกันตอนเปิดภาคเรียนนะคะ ก็รอไปก่อน ตอนนี้โควิดยังไม่สงบนะคะลูก เราก็ค่อยมาเจอกันตอนเปิดภาคเรียนใหม่วันที่ 28 นะคะ วันนี้เราออกเสียงตามคุณครูไปก่อนนะคะอ่ะเด็กๆฟังคำที่ครูจะเริ่มออกเสียงให้เด็กๆฟังนะคะ เราทบทวนคำศัพท์เก่าๆค่ะ Mouth, mouth อ่ะเด็กๆออกเสียงตามได้เลยนะคะ mouth อ่ะคำที่สองค่ะ hand, hand, hand นะคะ tooth, tooth นะคะ เราเนี่ยมันมีฟันหลายซี่นะคะ ถ้าฟันซี่เดียวเราออกว่า tooth แต่ถ้าฟันหลายซี่เราออกว่า teeth นะคะ teeth นะคะเอาต่อไป ต่อไปนะคะ knee, knee, hair, hair, foot, foot, eye, eye, cheek, cheek, neck, neck, leg, leg, fingers, fingers, ear, ear, nose, nose, and the last word คำสุดท้ายนะคะ arm, arm, arm โอเค นะคะหลังจากที่เด็กๆได้ฟังแล้วก็เด็กๆได้ทบทวนไปแล้วนะคะ ก็ขอให้ผู้ปกครองนะคะ ที่ติดตามอยู่ก็ให้ผู้ปกครองทบทวนกับลูกๆนะคะ ทบทวนกับลูกๆที่บ้านแล้วก็เราก็ค่อยเจอกันตอนเปิดภาคเรียนอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ Goodbye.
เด็กๆสนุกไหมคะในการเรียนคำศัพท์กับครูอวยพร ผู้ปกครองนะคะช่วยทบทวนนะคะคำศัพท์ง่ายๆนะคะ เกี่ยวกับอวัยวะร่างกายนะคะ ให้กับเด็กๆด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะเป็นงานวันนี้นะคะ คุณครูจะให้เด็กๆฝึกเขียนพยัญชนะขอไข่นะคะ ฝึกเขียนพยัญชนะขอไข่นะคะ ให้เด็กๆนะคะทำในกระดาษนะคะ หรือว่าสมุดนะคะและอย่าลืมเก็บรวบรวมส่งคุณครูวาช่วงเปิดเทอมนะคะ ขอบคุณค่ะ